มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คริส หอวังดีใจคืนดีเจนนี่ เล่านาทีกอดคอกันร่ำไห้ กลับมาคบแก๊งอีกครั้งนะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีดราม่าเกาเหลา เพื่อนซีแก๊งนางฟ้าระหว่างคริส หอวังแล้วก็เจนนี่เทียนโพสุวรรณทำให้ทั้งคู่ไม่ได้คุยกันนานถึงเจ็ดปี ล่าสุดนะคะ นานาไรบีน่าหนึ่งในกลุ่มเพื่อนซีได้เป็นกาวใจให้กับคริสแล้วก็เจนนี่ค่ะ และได้กลับมาจับมือพูดคุยกันอีกครั้ง จากนั้นมีคลิปที่แก๊งนางฟ้ารวมตัวกันจัดงานวันเกิดให้กับคริสนะคะ ซึ่งมีช็อตซึ้งๆของเจ้าของวันเกิดกับเจนนี่ที่กอดกันกลมและมีน้ำตาเรียกว่ามิตรภาพกลับมาสวยงามอีกครั้งค่ะ ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับ ล่าสุดนะคะคริส หอวังเปิดใจเรื่องคืนดีกับเจนนี่ คริสเองก็ดีใจที่ได้มาคุยมาเจอกับเจนนี่ ความรู้สึกเดิมๆก็กลับมา เอาจริงๆต่อกันติดเลยไม่ต้องคุยหรือเคลียร์อะไรกัน เพื่อนยังไงก็คือเพื่อนค่ะ ยอมรับว่าวันที่นานาแล้วก็เวพามา พาเจนนี่มาเซอร์ไพรส์ก็ตกใจแล้วก็ดีใจ มันไม่ได้มีทิฐิอะไรแล้ว คล้ายๆกับสมัยเรียนมีปัญหากับเพื่อน แต่พอโตขึ้นทุกอย่างก็เยียวยา เพื่อนยังไงก็คือเพื่อนค่ะ ได้มาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตา คริสกับเจนนี่เองได้จับมือกอดกันร้องไห้ เพราะว่าคลิกทุกอย่างเลย คุยมึงกูประสาเพื่อนปกติ ถ้าว่างก็เจอกันบ้าง แต่ยังไม่ครบเจ็ดคนแก๊งนางฟ้า เพราะว่าต่างคนต่างมีงาน แต่ยังไงงานแต่งวุ้นเส้น แก๊งนางฟ้าครบเจ็ดคนแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ